สวัสดีเจ้าน้องเวียงพิงเจ้ากับพี่บาวานะเจ้าฮัลโหล น้องเวียงพิงชอบดูการ์ตูน Frozen น้องได้ตุ๊กตาสองอันอันนี้ของชมพู่อันนี้ของน้องปุ๊กค่ะปุ๊กส่งมาให้น้อง จากไทยแลนด์ค่ะโอเคน้องเวียงพิงชอบดูการ์ตูน Frozen มากมากนะคะชอบ Let It Go Let It Go ที่น้องร้องเมื่อกี้นะคะแล้วน้องเวียงพิงชอบเป็นทุกสิ่งทุกอันที่เป็น Frozen หรือว่าเอลซ่าหรือว่า Let It Go นะคะแต่ว่าปล่อยมันไป เมื่อวาน น้องเวียงพิงได้ของขวัญของพิเศษแต่น้องเวียงพิงจะลองให้ดูของขวัญกับซาบีน่านะคะแล้วน้องเวียงพิงมีพี่มาที่การ์ตูนก็ชื่อซาบีน่านะคะ ท่านผู้ชมจะรู้ไหมว่าซาบีน่าจะส่งอะไรให้น้องจากไทยแลนด์แต่น้องเวียงพิงจะโชว์แล้วก็ใส่ให้ท่านผู้ชมดูนะคะแต่น้องเวียงพิงโชว์แล้วก็ใส่ ค่อยใส่นะคะโชว์ทำที่ก่อนนะคะชิ้นเล็กนะคะท่านผู้ชมน้องเวียงพิงมีกางเกงสีชมพูค่ะขาสั้นสีชมพูนะคะรักมากมากค่ะมีเอลซ่ากับอนาข้างหน้าตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ข้างในมีป้ายเป็น Frozen ถ้าเวลาน้องเวียงพิงรีวิวจบน้องเวียงพิงจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะกางเกงสีชมพูของน้องมันโปรดมากกางเกงสีชมพูเป็นสีโปรดของน้องเรายิ่งมีลายอนากับเอลซ่าน้องเวียงพิงยิ่งชอบชอบเลยค่ะเนื้อผ้านุ่มๆค่ะแล้วน้องเวียงพิงชอบ สีฟ้าเหมือนกันเพราะว่าสีเอลซ่านะคะท่านผู้ชมค่ะนะมันมีดอกไม้ข้างบนด้วยนะคะตรงนี้มี เล็กๆเลยนะคะมันเล็กๆสองอันนะคะแล้วมันเป็นดอกไม้นะคะ อ่ะกางเกงตัวต่อไปเป็นกางเกง ขาสั้น โอลาฟนะคะมีรูปโอลาฟน้อยหน่อยแล้วมีโบข้างหน้านะมีรูปโอลาฟน่ารักห้อยตัวนี้ด้วยนะคะน้องเวียงพิงจะถามแผ่นเพจ เห็นไหมคะแผ่นเพจ แล้วมีโบข้างบนด้วยนะคะ โอเคน้องเวียงพิงจะต้องมีชาย ลายโอลาฟกับเกล็ดที่มัดลอยด้วยนะคะมันน่ารักล่ะโอลาฟนั่งด้วย ต่อไป กางเกงที่สาม สุดน่ารักนักเลยเพราะว่ามี Frozen เขียน Frozen ใช่ไหมคะแม่แมวตอนนี้มันเขียนเพราะว่าโอลาฟตัวนี้เอลซ่าตัวนี้อานาสีชมพูนะคะแล้วก็มันลายหลายมันน่ารักรักเลยนะคะก็นุ่มๆเลยค่ะ น่านุ่มแล้วกางเกงสุดท้ายแล้วนะคะกางเกงตัวสุดท้ายตอนที่สี่ค่ะมันมีเกล็ดหิมะข้างบนด้วยเห็นไหมคะแผ่นเพจมันมีห้อยตัวนั้นด้วยค่ะแล้วมีโบสีฟ้าแล้วก็เกล็ดหิมะข้างในสีฟ้านิดเดียวนะ น่ารักนะคะ โอ้ ข้างล่างตัวนี้มันเขียนโอลาฟนะคะนะไม่เป็นอยากโคลดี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 มันน่าอ้อนจังเลยโอลาฟค่ะกับอันนากับเอลซ่าค่ะ โอเคนะไม่พิงห้อยไว้ก่อนนะ ค่ะ Let it go Let it go โอเคต่อไปเป็นเสื้อกล้ามเต็มตัวค่ะมันมีรูปเหมือนกันนะมันมีรูปเหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้เขียนว่าเอลซ่านะข้างล่างมีเอลซ่าน่ารัก แล้วก็มีโบอีกทีแล้วก็ หิมะเกล็ดหิมะแล้วก็มันมีดอกไม้ข้างนอกด้วยนะคะเป็นริบบิ้นดอกไม้นะคะข้างนอกอุ้ยน่ารักไหมข้างล่างเอลซ่าด้วยอันนี้ให้นี่ไงคะท่านผู้ชมค่ะเอลซ่าน่ารักนะคะอันนี้ให้ตัว6นะคะ ตัวนี้ข้างหลังจะเว้าแล้วตัวนี้ข้างหลังไม่เว้านะคะตามสูตรพิเศษมีเอลซ่ากับอันนาแล้วแกะที่มาห้อยห้อยน่ารักนะคะแล้วโบนะคะแล้วมีอันนี้มันก็น่ารักอุ้ยมันน่ารักจังเลยมันน่ารักจังเลยแล้วก็นุ่มนิ่มด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อไปเป็นเสื้อกล้ามครึ่งตัวนะคะชัตตาตัวแรกค่ะอันนากับโอลาฟกับเอลซ่านะคะ แล้วก็มีเกล็ดหิมะด้วยนะคะแล้วมีปราสาทเอลซ่าเฉยๆนะคะโอ้ let it go เกล็ดหิมะอีกทีแล้วก็โบอีกทีนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เป็นป้าย Frozen Frozen อันนี้มันราคาเท่าไหร่เนี่ย Frozen Frozen ป้ายเอล Frozen ตอนนี้แล้วก็มันมีรูปเยอะๆน่ารักจังเลยโอ้ ไม่ทิ้งหรอก ต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นตัวการทึ่งตัวอีกทีค่ะแล้วมีเอลซ่าตัวใหญ่แล้วข้างบนมีเกล็ดหิมะด้วยนะคะอีกทีแล้วก็ข้างในมีเกล็ดหิมะแบบนี้นะคะแล้วป้ายอะไรเนี่ย Frozen อีกแล้วนะคะโอ้ยอยากน่าไม่ทิ้งเหมือนกันนะแผ่นเพจค่ะอันนี้มันเป็นเอลซ่า Frozen น่ารักรักมีเกล็ดหิมะข้างบนก็มีแล้วก็ข้างหลังก็มีเกล็ดหิมะนะคะ แล้วน้องไม่พิงชอบไม่ทิ้งน้อง โอ้ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะมันเป็นโอลาฟอยู่ข้างล่างตัวสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมชัดจ้า เป็นโอลาฟ แล้วก็ข้างบนมีแบบนี้แล้วป้าย Frozen อยู่ข้างในอีกแล้วนะคะน้องจะเอาให้ โอเคโอลาฟทำมือแบบนี้นะคะมันเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีเกรดที่นะนะคะมันก็น่ารักนะคะมันคือ แล้วก็นุ่มนิ่มมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ น้อง จุบมันด้วยนะ ท่านผู้ชมอย่าไปไหนนะคะแต่น้องแม่เพิ่งจะสอนชุดชั้น สวมทุกชุด Sabina Collection Frozen อย่าไปไหนนะคะน้องแม่พิงจะ สวมทุกชุดให้ท่านผู้ชมดูนะคะและน้องแม่พิงสวัสดีเจ้าแล้วน้องแม่พิงจะกินข้าวก่อนนะคะน้องเหนื่อยขอบพระคุณ Sabina Thailand Sabina Thailand ที่ส่งชุดชั้นใน Frozen Collection ให้น้องแบมพิงนะคะขอบคุณเจ้า bye bye จุ๊บจุ๊บน้องแบมพิงกินอาหาร bye bye แล้วมี Let It ตอนนี้น่าจะ Let It Go อีกทีที่เป็น Let It Go Let it go, let it go, can't hold back you anymore. Let it go, let it go, and I see and the smoke and flies in the mountain, the plains, the sea, and can more by isolation, and the best smile and the queen. The window how the I saw my side, and the way, and the no side try. 11 min, 11 see, in a good world, I know how to be. I see, see, 11, love, radio, let it go, let it go, can't hold back you anymore. Let it go, let it go, and I see and go. How you say, and I do day. And starlight John, hold it back anyway. น้ำเป็นเพลงร้องครึ่งหนึ่งแล้วเอ็นเอาหนึ่งน้ำผ่านนะคะ เราจะร้องไม่ครึ่งหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย.